ครับสวัสดีครับช่องเกษตรสุขสรรค์ วันนี้ก็ได้มาอยู่ที่สวนของผมเองครับ พิกัดก็ตั้งอยู่ที่ บ้านหนองสำราญ ตำบลบ้านแขมอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานีครับ จะเป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานครับ เน้นแบบพออยู่พอกินแบบพอเพียงครับ ตามศาสตร์ของพ่อหลวงรอเก่าฮะ ก็จะเป็น หน้าบ้านเนาะครับเนาะหน้าเถียง ก็จะมี กระท่อมน้อยครับไว้ทะนอนพักผ่อน ท่อมน้อยไว้ทะพักผ่อนเวลา ฮ้อน หลบแดดหลบฝน จะเป็น โรงเรือนเพาะชำต้นกล้วยครับนี่จะเป็นกล้วยหอมทอง จะมีต้นทุเรียนนำ นี่ก็จะเป็นหน้าเขาครับ เป็นข้าวมะลิกขสิบห้า พร้อมที่ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นโรงเพาะชำอีกโรงหนึ่ง แล้วก็ได้ชำไอ้ ผักซีดาฝรั่งกิมจูไว้ นี่จะเป็นพริก จะมีหลากหลายพันธุ์ครับพริก เป็นพริกที่ ใส่เฮ็ดยำมีเฮ็ดแกงครับ ใส่ตำบักหุ่ง จะปลูกส่งเขาโรงงานนะครับเด้อ หลังจากเรา เกี่ยวข้าวออกแล้ว เราก็จะปลูกพริก ในนาแล้งต่อเนาะครับเนาะ จะเป็นเถียงนาครับที่พักอาศัย มีบ่โตครับพอได้ลบพอได้นอน ครับ มามุมของสวนนะครับเด้อนี่จะเป็น เป็นจุลิตัวดูดปุ๋ย เติมปุ๋ยปล่อยไปกับระบบน้ำครับ จะหกหกเนี่ย จะเป็นบ่อบาดาล บ่อหกนิ้ว ดูดน้ำขึ้นมาครับ มาผ่านท่อ จะเติมปุ๋ย ที่เราจะเติมพวกไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์ น้ำหมักเข้าก็ได้ครับอันนี้จะเป็นน้ำหนัก น้ำหมักไอ้จุลินทรีย์นอกล้วยครับ ก็จะปล่อยไปกับระบบน้ำตัวนี้เลย เพื่อ ความสะดวกสบายของเราแล้วครับ จะเป็นมุม สวน มุมหนึ่ง จะมีกล้วย หอมทองมีบักพริก ปลูกผสมผสานกันไปแล้วครับ เน้นหลักๆก็คือกินก่อน จะเป็นกล้วยหอมทอง จะเป็นบ่อเลี้ยง ปลา ปลาเลี้ยงหอยครับ อันนี้ก็ช่างจะเป็นปลาหน้าครับปลาหน้า ช่วงไอ้พายุมา ลงไหล ก็เอามา ลงเลี้ยงใส่ผาแยง ไว้ไปกิน จะเป็นกล้วยไข่หน่อย <coughs> อากาศเย็นครับ อากาศเย็นเย็น ครับปลูกผสมผสานกันไปนี่แหละ จะมีพริก มันก็จะเป็นกล้วยหอมบักพริก ข่า สลับกันไปแล้วครับ นะครับขอบหัว ก็ มันว่างเปล่าเนาะครับเนาะก็เลยเอาแก้วมังกรมาลง ลงไปน้ำเสาหัว นี่ก็อันนี้ จะเป็นข้าวเหนียวที่เป็นเก็บเกี่ยวออกแล้วข้าวดอ มันฮ้อนว่าข้าวดอ นี่จะเป็น ตัวผักยาว ปลูกไปแต่กินแล้วครับเดี๋ยวกินเขาจังขาย จังขายเขาจังว่ากันที่หลัง พาน้ำหอม ผสมประสานไป เทียบหน่อยหน้าในว่างเขาก็ ปลูกไปซะแล้วครับ จะเป็นฝรั่งกิมจู เริ่มให้ผลผลิตเนี่ยแล้วครับปีนี้ ว่าท่านในต้นสมบูรณ์บันได ฝรั่งกิมจูเฮามันก็เพิ่งลงไอ้ ปุ๋ยคอกไปเนาะครับเนาะ ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็คุ้มฟาง ครับ มีหลากหลายหลายอย่างหลายแนว เมื่อมีความหลากหลายด้านอาหารแล้วมันก็ สิสร้างความยั่งยืนของเราเองล่ะครับ เพราะว่ามื้อหนึ่งเราก็ หลักๆก็คือกินข้าวมื้อละสามคาบนะครับ คันเราสร้างอาหารได้ อย่างน้อยๆก็สองคาบ มันก็ประหยัดไปหลายเติบครับ คือเนี่ย ส่วนหน่อย ก็เป็นพาน้ำหอมครับ กำลังงาม กำลังงาม นี่ผมยกล่องขึ้นก็เบิดบ่หลายแล้วครับ แปดพัน แปดพันนี่จะได้อยู่ ไร่ ประมาณไร่ไร่กว่าๆเนี่ยแหละครับ แปดพัน จ้างเป็นชั่วโมงเอาเหมาครึ่งวัน จะเป็นบักพริก พื้นบ้านเฮา ใส่ต้มใส่แกง ความพิเศษของพันธุ์พื้นบ้านคือจะมีความหอม ครับมะพร้าวน้ำหอมอายุประมาณ เกือบเกือบสามปีแล้วครับ เกือบเกือบสามปี ครับถั่วฝักยาวพอได้กิน ไม่กินก็แจกแจกก็ขาย พี่แจกน้อง ครับแถวนี้จะเป็นดิน ที่ ดินไม่ค่อยดีแล้วครับเป็นดินก้นน้อง แต่สิบ่ค่อยงามปานใด นะครับอินทรีย์แท้นี่ เผียลงเบิดเลย <laughs> ครับ แดงเต็มต้นเลยบ่ได้เก็บ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อ สำหรับเลี้ยงปลาครับ อันนี้ก็จะมีปลานิล ปลานิลปลาตะเพียนปลานวลจันทร์ครับ เป็นอาหารทางเลือกของเรา เอามาจกบ่อขึ้นมาจั่งซี้ บางคนย้านเสียพื้นที่ แต่ความเป็นจริงแล้วนั้น มันได้หลายกว่าเสียครับ หนึ่งเราก็ได้ ได้ที่นี่ เฮ็ดสวนในหน้าฝนได้ หน้าแล้งก็เฮ็ดได้ หน้าฝนก็เฮ็ดได้ สองเราก็ได้คลองน้ำสำหรับเลี้ยง เลี้ยงปลา เลี้ยงหอย สร้างมูลค่าเพิ่มครับ เพิ่มให้กับที่ดินเราอีก บางคนก็ย้านว่าไอ้ เสียที่นา แต่จั่งปีนี้ ผู้เฮ็ดนานั้นข้าวเหนียวได้ขายกิโลละหกบาทเท่านั้นเด้ครับ แต่เรามาเฮ็ดผสมผสาน เราสิได้หลายกว่าหั้น ไร่หนึ่งก็ได้บ่เกิน สามสี่พันแล้วครับเฮ็ดข้าวในปีหนึ่ง บ่ทันได้หักทุนเดะนี่ครับ แต่กำไรจักอยู่ไสนั่นบ่จัก นี่เราเฮ็ดผสมผสาน เราได้กินก็ได้หลายกว่า เงินขายข้าวแล้ว ปีหนึ่งเรากินหลายเบิดปี หลายกว่าปีละ หลายเติบแล้วครับ เรากินอาหารในปีหนึ่ง บางทีเราต้องไปซื้อ ไปซื้อนำตลาดเนาะ นี่แต่เราเฮ็ด ตัวใดเราพอเฮ็ดได้เราก็เลี้ยง เฮ็ดก็ได้กินเรา เฮ็ดให้หลากหลาย โซนนั้นก็จะเป็น กล้วยน้ำว้าครับ กล้วยน้ำว้า นะครับ ขอบฝั่งผมปลูกหญ้าแฝก อันนั้นก็ยังพังลงอยู่ สำคัญอยู่ครับ เวลาเราจกบ่อจกหยังขึ้น จะต้องมีไอ้หญ้าแฝกไว้ถ้าเกาะ ขอบบ่อบ่ให้ อั่น ดินสไลด์ดินพังลง นะครับ เตรียมดินไว้ลงบักพริกละ แรงนี้ครับก็ปลูกบักพริกต่อ ส่วนนี้ก็จะมีไอ้ ผักขาชะอม กล้วยหอมทอง กล้วยหนาก อันนี้จะเป็นกล้วยหนากนะครับเด้อ ลำแหล่ๆนี่ กล้วยหนาก จะเป็นแปลงแตงเก่า ครับเบิดหลุ่นเบิดสุดแล้วครับ บ่ค่อยงามปานใด ครับบักพร้าวน้ำหอม ครับบักแตงก็พอได้ พอได้กินเนาะ ได้กินได้กินจังไข่ มันก็บ่แม่นว่าสิโลกสวยตลอดครับ บางทีมันก็ได้ก็ลุบคือการเฮ็ดเกษตรเราต้องทำใจ อันนี้ก็ ช่วงหน้าฝนว่าหั่น ก็ หึมน้ำหึมฝนแหน่ ครับกล้วยน้ำว้า ปลูกไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆแล้วครับเราบ่จำเป็นว่าจะต้องลงทุนหลายในเที่ยเดียวเราค่อยๆขยายค่อยเฮ็ดค่อยเรียนรู้ไป พืชตัวใดมันเหมาะกับพื้นที่ของเราเราก็ ปรับใช้ปรับเฮ็ดเบิ่ง ครับ พออยู่ได้ครับอยู่บ้านเรา พออยู่ได้ ค่อยๆเฮ็ดไปแล้วครับจะลงทุนหลายนั่นโอกาส ที่จะ เจ๊งมันก็สูง ว่าหนึ่งเรา ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนำนะครับ ค่อยเรียนรู้ นี่ก็จะเป็นหอยเชอรี่ ครับลง เอามาเลี้ยงนะครับนี่หอยเชอรี่เอามาเลี้ยง เมื่ออื่นเขากำจัด แต่ ส่วนผมนี่เอามาเลี้ยง ขายได้ครับ ขายได้หอยเชอรี่ก็ขายได้ ขายได้ กินได้ หลายครับ เชอรี่กอดกันเป็นก้อนๆอยู่ครับอันนี้ก็ หลายคนสิสงสัยว่ามันคือกระสอบหยังกระสอบห้ำครับ เอาเอามาเป็นกระสอบเราก็เจาะ เจาะก้น สองฝั่ง ปลากินได้หอยเชอรี่ก็กินได้ มันก็จะมาห่มๆกันอยู่ประมาณนี้แหละครับ มันมีอาหาร อาหารที่สมบูรณ์ ยังไงครับ ต้นทุนนี่แทบบ่มีแล้วครับ ต่ำมาก ครับน้ำขอฟังเต็ม หอยเชอรี่หอยจูบก็มี หอยขม ครับ จะเป็นปลา บุ่มบ่ำบุ่มบ่ำอยู่ครับ ครับมีความสุขครับ ถามว่า อยู่แบบจั่งซี้อยู่ได้บ่ก็อยู่ได้ มีความสุขดีบ่ดีมากเลยครับ เฮ็ดงานเรา เฮ็ดงานอยู่ในกรุงทอกกรุงเทพมันก็ดีอยู่ครับมีเงินดอกเงินเดือน มีเงินประจำเนาะ แต่ว่าถามความ ยั่งยืนอีหลีนั่น มันก็บ่สู้มาเฮ็ดจั่งซี้ดอกครับ มื้อใดมื้อหนึ่ง เราเบื่อหรือเราอิ่มตัวจากงาน ประจำแล้วเราก็ต้องมาเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวน อยู่แบบวิถีชีวิตของเราคือเก่าหรือว่าเกษียณก็ต้องลงมาคือเก่า เพราะว่า หนึ่งก็พื้นฐานเราก็ พ่อแม่เราเป็นเกษตรเนาะ ก็ มาเฮ็ดมาปรับ มาปรับใช้กับพื้นที่ของเรา เดิมก็เป็นนาข้าวล่ะครับนี่ เดิมมันจะเป็นพื้นที่นาทั้งหมดเลยก็ค่อย ปรับค่อยยกขึ้น เฮ็ดไปตามกำลังตามทุนเรานี่ ติด แดงตองแตง ปลูกหลักผักผสมผสานกันไปครับพันธุ์พืชเราก็ค่อยๆลง ตามกำลังเรา ก็ค่อยๆลงค่อยๆขยายเอา นี่ครับจะเป็นหอยเชอรี่ เชอรี่ น้อยๆ ครับก็จะ จะเป็นหน้าเขา มือสองมือก็พร้อมจะเก็บเกี่ยวแล้วครับนี่ อากาศมื้อนี้ก็ครึ้มๆครับ มีลมหนาว ฝนทำท่าจะตกนะ ต้นนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า ก็เพิ่งลงใหม่ครับ ปลูกเสริมไปนำเรื่อยๆ ปลูกทุกปีครับกล้วยน้ำว้า เพราะว่า ต้นใดที่ขึ้นโคนเราก็ต้องโละออกเพื่อให้ต้นใหม่ขึ้นทดแทน ผลผลิต ของเราออกอยู่เรื่อยๆเด้อครับ ผลผลิตจะออกต่อกันอยู่เรื่อยๆนี่ครับหม้องใดว่างจั่งซี้ล่ะ ปลูกลงไปครับ ในว่างเราก็ปลูก บ่จำเป็นว่า <coughs> จะต้องจัดเป็นโซนเป็นโซนหรอกครับ ปลูก เน้นความหลากหลาย ของพืชพันธุ์เรา ครับช่องเกษตรสุขสรรค์ เราเขตก็ ขอลาได้ครับเด้อมื้อนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนี่ย เพื่อจะได้ นำคลิป ดีๆ มานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมอีก สวัสดีครับ